เอาใจคนที่กำลังมองหาโช้คดีๆ สักหนึ่งชุด ลูกค้าหลายๆท่านสอบถามปั๊บมาเยอะมากเลยสำหรับรถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม feeling ของเจ้า Tein endurapro plus นั่นเอง ตัวนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็คือสามารถปรับหนืดได้ สิบหก ระดับนั่นเองนะครับผมใช้กับตัวสปริงเดิม ซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้ เอาใจคนที่กำลังมองหาโช้คดีๆ สักหนึ่งชุด มาแทนชุดเดิม standard ที่หมดล้า หมดเวลา แล้วก็หมดสภาพไปแล้วแหละว่างั้นเถอะนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวครับที่ผมอยากจะมารีวิวในวันนี้เลย ลูกค้าหลายๆท่านสอบถามปั๊บมาเยอะมากเลยสำหรับรถบ้านนะครับ แล้วอยากจะใส่โช้คที่แบบความสูงเท่าเดิม ไม่ได้ขับใช้งานไปไหนแบบไม่ได้ขับเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ อยากให้แบบความสูงเท่าเดิมแล้วก็ใช้งานนุ่มๆ สบายๆ นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม feeling ของเจ้า Tein endurapro plus นั่นเองนะครับ ซึ่งแบรนด์ Tein เนี่ยทุกคนหลายๆท่านนะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวโช้คที่เราค่อนข้างขายเยอะและขายบ่อยเนี่ยก็จะเป็นตัว Endura Pro เนี่ยแหละ มี สอง ตัวนะ มี Pro และ Pro Plus นะครับ ถ้าเป็นตัว Endura Pro ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับหนืดไม่ได้นะครับ ก็จะสามารถใส่สปริงแล้วก็ยัดใส่ขึ้นรถได้เลย แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็คือสามารถปรับหนืดได้ สิบหก ระดับนั่นเองนะครับผม ใช้กับตัวสปริงเดิมนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถามว่าทำไมผมถึงต้องมารีวิว เพราะหนึ่งเลยครับ โช้คที่ร้านมีนะครับ แล้วก็โช้คที่ผมลองใช้งานมาหลายๆรุ่นแล้วเนี่ย และจบเนี่ยก็มีหนึ่งในนี้แหละ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองซึ่งวันนี้มีรถอีกหนึ่งคันครับที่นำเข้ามาก็คือเป็น Lexus ตัว อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย ผมเคยใส่ไปหลายคันอยู่เหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าเดิมทีรถคันนี้เนี่ย รุ่นนี้นะ Lexus เนี่ยมันจะมี อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ผมเคยรีวิวไปแล้วเมื่อปี สอง ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดิมจะเป็นโช้คถุงลม ถ้าเกิดว่าหลายๆคนที่ถอดระบบถุงลมออกไปแล้วเนี่ยมาใส่สปริงแทนเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะกระด้าง เนื่องจาก โช้คต้นเดิมเนี่ยเอาไปอัดบิ้วใหม่อัดน้ำมันใหม่ทำอะไรใหม่ ซึ่งค่าของมันเพี้ยนไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งเราก็เลยได้รับสายจากลูกค้ามาท่านนี้แหละ ลูกค้าบอกว่าดูรีวิวของเรามาทีนึงแล้ว แล้วบังเอิญว่าเขาได้เอาชุดถุงลมออกไป พอเอาชุดถุงลมออกไปเนี่ยเอาโช้คไปอัดน้ำมันมาเพื่อเอากลับมาใส่ใช้งานแต่มันเด้งครับผมพอมันเด้งมากจนเกินไปลูกค้าคนนั่งข้างหลังหรือลูกค้าขับเองก็ปวดหัวเพราะว่ารถระดับนี้เนี่ยคือมันจะต้องแบบ นุ่มนวลหรูหราขับใช้งานแบบโอ้โหอกสบายสบายมากๆแล้วอะนะคือถ้าเกิดว่าใครเคยนั่งเคยใครเคยใช้เคยสัมผัส Lexus จะเข้าใจเลยว่าโอ้โหแม่งแม่งสุดยอดจริงๆนะครับในส่วนของช่วงล่างของเขาอ่ะมาในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัวโช้คซึ่งบังเอิญว่าเมื่อกี้ไม่ทันนะครับน้องๆเขาเอาโช้คออกมาจากกล่องถ่ายลงถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งตัวสปริงไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เอามาให้ชมกันเบื้องต้นแล้วกันนะนี่เลย โช้คมีแบ่งฝั่งนะครับเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็นี้เป็นชุดหลังนะครับติดตั้งง่ายใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับหรืออาจจะสองชั่วโมงถ้าเกิดบางคันที่มันต้องรื้อเยอะแต่ว่าตัวนี้รื้อไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวเสร็จแน่นอนนะครับนี่อ่าซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีเอ่ออันนี้คือตัวโช้คเนาะแล้วก็ใช้ทุกอย่างของเดิมคือจะมีสปริงเดิมยางกันฝุ่นเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับผมอ่าแต่ว่านี่พิเศษของเขาก็คือจะมีหัวปรับมาให้ด้วยนี่ นะครับ สามารถปรับหนืดได้สิบหกระดับก็จัดไปเลยว่า feeling ของแต่ละคนน่ะอยากได้ประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวเราเอาไปลองกันอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ อ่าก็ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่สามารถปรับด้านข้างเอาปรับหนืดเป็นแก๊ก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 แบบนี้ สะดวกสบายแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเอาโช้คเดิมที่ลูกค้าไปอัดน้ำมันมากดให้ดูกันดีกว่าว่าความหนืดของเขาประมาณไหน อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นโช้คที่ติดรถมาจากลูกค้านะครับซึ่งเป็นโช้คโตกิโกะนะโช้คโตกิโกะแล้วไปอัดน้ำมันมาที่ลูกค้าแจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับมาดูความหนืดของเขากันดีกว่า โอ้โหกดแทบไม่ลงเลยอ่ะ อืม ดูมันขึ้นดิเนี่ย ท้ายรถมันก็ไม่ได้หนักมากนะตัวเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยดู ยังขึ้นยังค่อยๆขึ้นอยู่เลย ทิ้งแน่นอนทรงนี้ ทิ้งได้เลยนะครับ ดึงยังไม่ค่อยจะขึ้นเลยเนี่ย อ่ะช่างมัน เรามาดูอันนี้กันดีกว่าซึ่งลูกค้าแจ้งมาตั้งแต่แรกแล้วว่า อันนู้นมันแข็ง ผมจะปรับ อ่อนสุดก่อนนะ อ่อนสุดก็คือมาทางซ้ายนะครับทวนเข็มนาฬิกาถ้าเกิดว่าปรับแข็งก็คือจะตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับอ่า ประมาณนี้นี่อ่ะอ่อนสุดแล้วนะ อ่อนสุดคือหนึ่งเลยนะนี่คือหนึ่งนะครับผมจะกดให้ทุกท่านดู อึ๊บ นี่อืดอ่ะโอ้โหเอาใหม่อีกทีหนึ่งมันเร็วไปหน่อย อ่ะหนึ่งสองสามชึบ นี่อันนี้คืออ่อนสุดนะเดี๋ยวมาลองดูนี่แข็งสุดเป็นไงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทำไมมันดูเกินวะ คือต้องบอกว่าโช้คเนี่ยเขาจะมีค่า error นะครับเป็นค่า error แต่ตามจริงแล้วอ่ะวาล์วอ่ะสามารถปรับได้แค่สิบหกระดับแต่ค่าที่มัน error ไปเนี่ยมันคือเป็นเกลียวของมันอีกทีหนึ่งนะครับผม การที่ ค่าที่เกินมากกว่าสิบหกระดับที่เขาจัดเซตมาเนี่ยถือว่าไม่ได้มีอะไรนะก็คือเท่ากับเท่าเดิมเท่าเดิมปกตินั่นเองนะเอามาอันนี้แข็งสุดแล้ว เอออันนี้เริ่มแข็งแข็งแบบแข็งรู้เรื่องอ่ะ นี่ นี่นี่คือแรงหนืดนะ ฮะ ก็ยังไม่เท่าไอเนี่ยไอนี่หนักกว่าเยอะนะครับก็ประมาณนี้นะถือว่า ผมถือว่าค่อนข้างเห็นภาพชัดเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนติดตั้งไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเซตกันอีกทีบนรถละกันว่าความนุ่มจะต้องประมาณไหนนะครับแล้ว ถูกใจลูกค้าไหมแต่ผมว่าตอบโจทย์เพราะว่าผมใส่มาหลายคันแล้ว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เอารถออกมาลองได้เลยนะครับใช้เวลาในการติดตั้งจริงเนี่ยมันแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับต้องบอกเลยว่า ตัวนี้ติดตั้งง่ายที่สุดตั้งแต่เคยตั้งแต่เคยทำรถมานะครับง่ายกว่า Civic เอฟ ดี ง่ายกว่า Civic เอฟ ซี เอฟ เค อะไรอีกนะฮะง่ายกว่า Jazz อะนะครับในการติดตั้งนะครับง่ายมาก นะมาลอง feel กันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้าง ซึ่งตอนแรกที่เป็นโช้คเดิมเนี่ยผมเอาออกมาลองขับแล้วในถนนในเส้นทางเดียวกันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นม้ากระโดดเลยม้าควบเลยบึ้ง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 อยู่อย่างเงี้ย นะ ซึ่งรถหรูประเภทนี้เนี่ยมันจะต้องเหมาะกับ ความนุ่มแล้วก็ความสบายอ่ะมากๆนะ นี่ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ <laughs> เพราะตอนแรกก็อย่างที่เรากดโช้คให้ดูนะโช้คอันนั้นก็ค่อนข้างที่จะแข็งมากเกินแบบ เกินความจำเป็นอะ ส่วนตัวผมอะ อืมอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยขับใช้งานได้สบาย แต่เดี๋ยวลองต้องมันจะมีเนินอยู่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้องลองเซตดูเพราะว่า การเซตโช้คของตัวเนี้ย ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือการใช้งานเดี๋ยวต้องแจ้งกับลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยเช่นกันที่ใช้ตัว endurapro plus นะครับเพราะว่า คือหนึ่งเลยเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยนวดโช้คไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วกลับมาปรับ เซตค่าใหม่ทั้งหมดเพราะว่าต้องต้องต้องกลับมาเซตค่าใหม่เลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยพอเราเซตในท่านี้ไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันนิ่มกำลังดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะ บางทีแล้วอ่ะพอนวดโช้คไปแล้วเนี่ยแม่งย้วยเลย ย้วยในที่นี้คือแบบครบหนึ่งเดือนไปแล้วโหมันย้วยเด้งโยนโยนไปโยนมาอยู่ท่านี้เลยอ่ะนะครับบางทีแล้ว อาจจะต้องปรับแข็งปรับหนืดเข้าไปช่วยเพิ่มในส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะแต่ก็ถามว่ายากไหม มันเป็นเรื่องของรายละเอียดมากกว่าสำหรับ ท่านที่ใช้ โช้คตัวนี้นะครับผมคิดว่า ก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงเพราะว่าหนึ่งเลยคือลูกค้าหลายๆท่านก็ต้องการความ performance ที่มากขึ้นนะครับแต่ อีกมุมหนึ่งลูกค้าอีกหลายๆมุมเนี่ยที่ชอบชื่นชอบความนุ่มสบายเนี่ยแต่ ได้โช้คความที่เป็น performance เพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ตอบโจทย์ลูกค้าพอสมควรเหมือนกัน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่อย่างอันนี้เนี่ยตอนนี้ที่ลองเลยเนี่ย ผมมองว่า กลายเป็นตอนนี้ย้วยไปแต่ไอตอนแรกอันอันเก่าไอโช้คเดิมอะแม่งโดด นะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับใหม่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าขับแล้วมันหย่อยหย่อยหย่อยอย่างเงี้ย <laughs> ข้างหลังอะนะไอ้ข้างหน้ายังพอรับได้แต่ข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเซ็ตยากมากนะครับในการปรับหนืดทีนึงเนี่ยคือ เรื่องรายละเอียดโช้คเนี่ยพอเราปรับหนืดไปแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบหกแก๊กใช่ไหม แต่ว่าเราปรับสมมุติเราปรับหลังไปสักสิบแก๊กแล้วเนี่ย แต่พอขับขับอยู่เอ๊ะแม่งรู้สึกว่ามันไม่พอ เติมไปแค่แก๊กเดียวแม่งไม่รู้เรื่องนะสองแก๊กแม่งไม่รู้เรื่องนะต้องมีประมาณสามแก๊กถึงสี่แก๊กนะกว่าถึงจะรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมไปปรับเพิ่มก่อนนะฮะ ตอนนี้ปรับหนืดเพิ่มไปประมาณสี่แก๊กนะครับในการปรับหนืดด้วยตัวเองสามารถปรับหนืดด้วยตัวเองได้นะแต่อาจจะแบบต้องมุดเอามือเอื้อมเข้าไปหมุนหน่อยนึงเท่านั้นเอง เราจะวิ่งทางเดิมนะครับผม การปรับหนืดเนี่ยหน้าหลังอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่เท่ากัน ในความไม่เท่ากันคืออยู่ที่ feeling ของแต่ละคนที่ใช้งานจริงนะครับว่าบรรทุกของเยอะไหมบรรทุกคนเยอะไหมหรือว่าเป็นคนขับคนเดียวตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องคอยดูเพราะว่า การปรับหนืดของแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเลยนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนั่งเยอะก็ต้องไปปรับใหม่ละวันหนึ่งนั่งน้อยก็ต้องไปปรับใหม่ละอะไรเงี้ยนะครับก็จะแอบแอบจิตนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเองก็แบบอยากให้เปลี่ยนโช้คมาเนาะก็อยากให้มันแบบเออนุ่มสบายสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ย เฮ้ยดีขึ้นเลยชัดเจน แน่ ค่อนข้างดีขึ้นชัดเจน รู้สึก feeling มันมันหนึบขึ้นนะครับเพราะว่าตอนแรกเลยมันค่อนข้างที่จะโยนนะฮะผมวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในเส้นทางเลียบมอเตอร์เวย์เนี่ย ก็จะมี หลุมมีบ่ออยู่นะฮะแล้วก็มีคอสะพานตรงข้างหลังร้านเรานั่นเอง ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะเห็นรอยต่อชัดเจนมากเลยกับที่ที่เส้นตรงเส้นทางที่ผมวิ่งอยู่นะครับ นี่ ก็เป็นว่า ตอนนี้ผมว่าน่าจะพอดีสำหรับลูกค้าแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถแล้วเดี๋ยวผมจะพาลูกค้านั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลูกค้าชอบไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝากไว้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับสำหรับโช้ค เอ่อ standard ไม่ใช่ดิ สำหรับโช้คที่มี performance เพิ่มขึ้นมาในรูปแบบ standard ในรูปแบบ standard ความหมายของปั๊บก็คือความสูงเท่าเดิมละกันเนาะใช้สปริงเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ตัวกระบอกโช้คอย่างเดียวนะครับ Tein endurapro plus เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์พอสมควรราคาสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นขึ้นไปแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อซึ่งมีทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปด้วยเช่นกันนะครับผมถ้ารถญี่ปุ่นก็ Toyota B เอ้ยจะ บี เอ็ม แล้ว Toyota Honda Nissan นะฮะ Mitsu อะไรเงี้ยก็สอบถามกันเข้ามาได้มีทั้งรุ่นรถรุ่นใหม่แล้วก็รถรุ่นเก่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีรถรุ่นใหม่ซะเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของรถยุโรปมินินะครับเอ่อ บี เอ็ม รถเบนซ์เนี่ยก็มีเช่นกันนะครับมีหลากหลายรุ่นมากเลยก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกัน Lexus ด้วยอย่างตัวนี้เลยด้วยก็เช่นกันนะครับผม Lexus ก็มีหลากหลายรุ่นเช่นกันนะ เผื่อว่าใครที่กำลังหาโช้คบ้านใช้งานแต่มีความ performance เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับผมและก็สำหรับรถบ้านรถบ้านทั่วๆไปที่ไม่ได้ต้องการ performance ขนาดนี้ที่จะต้องมานั่งคอยปรับหนืดอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัว Endura Pro ธรรมดานะครับก็คือจะเป็นแค่ตัวโช้คไม่ต้องปรับหนืดแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนั้นหรือจะเป็น Monroe และ Showa ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะราคาถูกลงมาอีกนะครับ Monroe Showa ชุดหนึ่งอยู่หมื่นหมื่นต้นๆนะครับถ้า Monroe ตัว ที่เป็น performance เพิ่มขึ้นมาหน่อยจะเป็นตัว โอ อี Spectrum นะครับ ตัวนั้นก็จะอยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆจำไม่ได้ว่าหมื่นเท่าไหร่นะครับ พร้อมติดตั้งให้แล้วประกันก็ หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกโช้ค โอ อี เอ็ม ทั้งหลายนะครับ เผื่อว่าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาละกันในส่วนของรุ่นต่างๆ ที่อยากจะนำไปใส่และ คำแนะนำจากทางร้าน Squad หรือทางปั๊บเองเนี่ยก็สามารถแนะนำให้ได้เช่นกันนะครับ เอาเป็นว่าโทรกันสอบถามเข้ามาแล้วกันฝากไว้แล้วกันครับสำหรับร้าน Squad Service Center เปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเข้ามา service วันอาทิตย์ก็ได้แต่โทรบอกล่วงหน้านิดนึงหรือ inbox เข้ามาบอกล่วงหน้ากันนิดนึงแล้วกันนะครับร้านเราเปิดกันที่เปิดเวลา เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับโทรเข้ามาล็อกคิวกันหน่อยเพราะว่า บางวันจะได้ไม่ต้องมานั่งรอนานนะครับเพราะว่าบางทีแล้วลูกค้าเยอะจริงๆนะครับผมแล้วก็ ต้องให้ลูกค้าที่นัดคิวก่อนไม่อาจจะลูกค้าที่ walk in อาจจะช้าช้าหน่อยเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ร้านของเราครับตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชตินะครับ เส้นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับใกล้กับ เขตสายไหมกับวัชรพลนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะก็ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับ SQUAD Service Center ทุกช่องทางของเราสามารถ inbox กันเข้ามาได้ แล้วก็สามารถเป็น member ในส่วนของ ไลน์ Official ของเราได้ด้วยเช่นกันใน at sign squad bkk นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ตอนนี้เรายังไม่มีแอดมินซึ่งจะเป็นผมนะครับคนเดียวที่เป็นคนคอยตอบทุกคำถามแล้วก็ทุกคำแนะนำละกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยละกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ปั๊บเองก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มารีวิวในส่วนของโช้ค โอ อี เอ็ม ตัวนี้ก็คือตัว endurapro plus นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆ อยากรู้เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปแล้วกัน วันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม